ครับหลังจากลงจากรถ เทรลเลอร์น้อยแล้วครับผมก็จะได้มาขึ้นเทรลเลอร์คันยาวครับ ลงจากคันสั้น เลยได้มาขึ้นคันยาวต่อครับผม เลี่ยงเลี่ยงเมือง สุพรรณบุรีครับผมเพื่อจะเอาไปพู้นละครับ แถวคลองพระอุดมพู้นละครับผม แถวเขตคลองพระอุดมนี่เขตปทุมนะครับผม เขตปทุม
เอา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 หยุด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 
คนเอาขึ้นเป็นช่างครับผมเป็นช่างซ่อมนี่แหละช่างซ่อมแมคโครนี่แหละครับผม เพิ่นมาขับขึ้นให้ มีแต่รุ่นเก่าๆทั้งนั้นครับผม
ครับต้องมาก่อนต้องมาก่อน
เอารถดับซ้ำครับผม รถแมคโครดับครับผม แบตก็บ่มีพู้นล่ะแบตก็อยู่นำท้ายรถช่างพู้นล่ะครับถึงสิได้เอาแบตขึ้นมาสตาร์ทใหม่ครับผม